สวัสดีครับพี่น้องครับมาเจอกันขุนช้างมาเดิมนะครับ วันนี้ครับห่างหายกันมานานครับวันนี้ได้พระมาให้ชมองค์หนึ่งนะครับ อ่านี่พระองค์นี้นี่ เป็นพระนะครับ หลวงปู่เพิ่มนะครับ วัดกลางบางแก้วนี่นะครับ นี่ผมไป ค้นหามาเป็นเหรียญเพชฌฆาตฤกษ์นะครับดูครับ เป็นเพชฌฆาตฤกษ์เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ สวยๆเลยเป็นไง องค์นี้ นี่ผมไป ขอซื้อพระพี่เขามา นี่ จะดูให้ดูนี่ เป็นถุงเป็นถุงนี่ เป็นถุงเลย ให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวซูมออกก่อน นะครับ นี่ครับ เป็นถุงเลยเห็นไหม เป็นถุงเลย แต่มีน่าสนใจนี่องค์นี้ครับ น่าสนใจ น่าสนใจที่สุดแล้วนะครับ เหรียญ หลวงปู่เพิ่มเพชฌฆาตฤกษ์นะครับ นี่ครับ นี่ เป็นเหรียญเล็กๆนะครับเหรียญเล็กๆ สวยนะครับโดยรวมนี่สวยเลยเนื้อ ปิ๊งๆเลยเล่นกันเท่าไหร่ไม่รู้นะครับพี่ๆคนไหน รู้ก็บอกได้นะครับเล่นกันเท่าไหร่นะครับถ้าจะเช่าบูชาก็ เดี๋ยวแบ่งปันให้ครับนะครับถ้า ราคาไปได้ก็เดี๋ยวแบ่งปันให้นะครับ นะครับดูหน้าคมนะครับคมดีเม็ดตาเป็นเม็ดๆนะครับข้างหลังนี่ก็คม แท้อยู่แล้วนะครับอย่างนี้ครับอ่ะผมแรก แล้วมีตรงนี้ด้วยอย่างนี้อยากให้ชมอยากให้ชมให้ชม เราได้นี่มาด้วย นี่นะครับ นี่มีสององค์ มีสององค์เป็นกิ่งอิ่มบุญนะครับ เนี่ย เป็นกิ่งอิ่มบุญสององค์ เนื้อเป็นเนื้อ อ่าเนื้อทองทองนี่เลย เนื้อทองทิพย์หรือเปล่าหรือเนื้อทองเหลืองหรือเปล่าเนี่ยกระไหลทองเหมือนกันเนี่ยข้างล่างเขียนว่ากิ่งอิ่มบุญ นะพุทธยันตีสองร้อย ปีนะครับ งาวัดสุทัศน์นะครับมีอยู่สององค์นะครับมีอยู่สององค์ นี่พร้อมกล่องเลยเนี่ย มีใครสนใจครับ คอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์บอกได้เผื่อให้เบอร์ติดต่อกันไปทีหลังนะครับนี่ สององค์น่าสนใจนะครับสององค์นี้ มีองค์ไหนสนใจอีกเดี๋ยวผมมาให้ชมนะครับ องค์ไหนสนใจอีกใช่ไหม องค์นี้นี่ไม่รู้ที่ครับ เป็นสังฆจายนะครับเนื้อดีอยู่นะครับ ประมาณปีสักปีสามกว่า เป็นสังฆจายอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเป็นสังฆจาย น่าจะปีสามกว่า นี่นะครับ ปีสามกว่า นี่ สังฆจาย มาอย่างนี้เลยนี่ นี่ผมเพิ่มเก็บไว้ก่อนผมเพิ่มนี่ทีเด็ดสุดนี่ทีเด็ดสุด ที่สุดแล้วที่ดีสุดแล้วครับหลวงปู่เพิ่ม มีไหมต่อไปมีอะไรสนใจไหม มาเป็นห่อๆเลยเนี่ย มาเป็นห่อๆเลย คัดให้คัดให้ ส่วนมากจะเป็นทางโคราชนะเนี่ยโคราชแต่ไม่มีหลวงพ่อคูณเลย นี่นี่นี่ ช่วยกันเฮงเออ ช่วยกันเฮง ช่วยกันเฮง หลวงพ่ออะไรหลวงพ่อบุญช่วยนะครับกับหลวงปู่เฮงนะครับช่วยกันเฮง รุ่นช่วยกันเฮงนี่ แบ่งปันนะครับเปิดแบ่งปันนะครับ โอ้เยอะแยะหมดครับเยอะแยะหมดแต่จะให้ดูแค่วันนี้มาทำคลิปดูให้ดูแค่หลวงปู่เพิ่มครับทีเด็ดครับทีเด็ด นี่ได้ทีเด็ดเลยห่างหายไปนานเลยไปทำคลิปให้พี่ๆน้องๆชมครับเดี๋ยว ต่อไปนี้นะจะทำคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับนี่ นี่นะครับหลวงปู่เพิ่มนะครับวัดกลางบางแก้วรุ่นเพชฌฆาตเลิกนะครับเหรียญเพชฌฆาตเลิก ครับเนื้อทองแดงกระไหลทองโอ้สวยกิ๊บเลยครับตรงนี้ อย่างสวยครับ สวยกิ๊บเลยสวยกิ๊บเลย สวยกิ๊บเลย ดูชัดๆให้ดูชัดๆโอ้สวยกิ๊บเลย นี่ครับ สะท้อนเสียงเลยไง ข้างหลังข้างหลังครับข้างหลังข้างหลังก็จะหลวงปู่เพิ่ม นี่ อ๋อสวยงามสวยงามครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะมีคลิปหน้ามาแบ่งปันพระหรือให้ชมพระนะครับ เดี๋ยวจะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ขอกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ